กว่า สามสิบ ปีมาแล้วที่พืชชนิดนี้ได้เติบโต ขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินนี้ ถ้านับเวลาในช่วงที่วัยผมเด็กๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีที่ผมเนี่ย ได้เห็นพืชชนิดนี้ได้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางสวนยาง ทุกแห่งในแถบที่ผมเนี่ยอาศัยอยู่ อาจจะเป็น สิ่งนี้ก็ได้ครับ ที่เรียกว่าความเคยชิน ที่เราอาจจะมองข้ามพืชนี้ไปว่า มันเป็นเพียงพืชที่เป็นศัตรูกับต้นไม้ต้นเล็กๆ แน่นอนครับ นี่คือวัชพืช อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าพี่น้องทางใต้เนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นวัชพืชที่มีความร้ายกาจอย่างหนึ่งครับ ก็คือ พวกนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเถานะเป็นเถาครับ แล้วมันเนี่ย ก็จะเลื้อยขึ้นไปนะบนต้นยางหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยหมั่นเข้ามาดูแลนะในในในตอนที่ต้นไม้เขาเล็กๆอยู่ จะวัชพืชพวกนี้ มันก็จะรุมกันไปขึ้นนะครับ มันจะดึงจะถึงนะครับจนกระทั่งต้นไม้เนี่ย ถึงขั้นคูนะเสียรูปเสียทรงไปเลยแล้วก็ บางต้นอาจจะถึงตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าในฝั่งของพี่น้องเกษตร สวนยางเนี่ยครับนะโดยเฉพาะสวนยางที่เป็นสายประสบการณ์นะ อย่างผมเนี่ยก็เป็นสายประสบการณ์นี่ครับผมก็จะ เรียนรู้ทางด้านประสบการณ์มาซะมากกว่านะครับ ถ้าในฝั่งของวิชาการนะพี่น้องครับเจ้าพืชชนิดนี้ มันอยู่ในตระกูลถั่วครับ ขึ้นหน่อยครับทีมานนะอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย <laughs> เดี๋ยวกลัวเอ่ยชื่อผิดนะนะครับ แต่ที่พี่น้องเห็นเป็นตัวหนังสืออยู่เนี่ยครับ มันก็คือชื่อของเขานะ ทีนี้ลักษณะนะเขาก็จะเป็นเตาอย่างที่บอกครับแล้วก็มีใบ เป็นช่อใบขึ้นมาสามใบอย่างนี้ครับ เตาของเขาเนี่ยจะแข็งแรงนะครับจะแข็งแรงมากนะจะเหนียวมากนะแล้วยิ่งถ้าหากว่า ขึ้นหลายๆเตาหลายๆเส้นเนี่ยนะ ต้นไม้เนี่ยไม่รอดนะแต่ต้นเล็กๆนี่ไงนี่อย่างต้นเตรียมเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้อย่างเนี้ยอีกไม่นานนะเดี๋ยวก็ขึ้นเต็มนะครับ ลักษณะในการที่ ทั่วไปของเขาเนี่ยนะเขาก็จะเป็นฝักอย่างนี้ครับ เป็นฝักแล้วเนี่ยฝักฝักแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มสุกนะประมาณนี้นะครับนี่คือการขยายพันธุ์ของเขานะครับ แล้วก็มีดอกนะครับนะ ดอก ซึ่งดอกเนี่ย ก็เป็นเช่นนี้ครับแต่จริงๆแล้วนะช่วงนี้ดอกเขาก็เริ่มที่จะ โรยราไปแล้วละครับ เขาจะเป็นดอกมากในช่วง เข้าสู่ ช่วงแล้งนะช่วงแล้งแรกๆนะครับนะ ก็จะเป็นดอกมาก นะช่วงนี้เขาก็เนี่ยเขาก็จะเป็นฝัก นะฝักก็เริ่มจะแก่จะสุกไปแล้วนะครับ และแน่นอนครับ ในสิ่งที่ผม กล่าวมานั้น ก็ถือว่ามันเป็น ด้านลบ ของ เจ้าพวกพืชชนิดนี้นะครับ แต่นี้ครับ ถ้าในฝั่งของคุณงามความดีนะครับ ก็ต้องเข้าไปสู่ หลักวิชาการหน่อยๆนะครับ ก็คือพืชชนิดนี้วัชพืชนี้ครับนะ มันก็จะเป็นวัชพืชในตระกูลถั่วนะครับ มันคือพืชคลุมดินครับแน่นอนครับพืชในตระกูลถั่วเนี่ย มันก็จะมีองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากว่ามันจะเป็นพืชคลุมดินได้อย่างดีแล้วนะครับมันก็จะ ยังดักจับ เขาเรียกว่า ในเชิงของ ไนโตรเจนนะที่มันอยู่ในอากาศนะครับ ในขณะที่พืชตระกูลอื่น นะมันมันไม่สามารถดักจับได้นะครับอันนี้ในเชิง วิชาการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากว่าพืชชนิดนี้ มันอยู่ในพื้นที่ที่มีความโล่งนะครับ มันก็จะเหมาะกับการที่มันจะคลุมหน้าดินเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้หน้าดินเนี่ย ยังคงเขาเรียกว่ากักเก็บ ความชุ่มชื้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ มีธาตุอาหารอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราปลูกในพื้นที่ที่มันโล่งเนี่ยเราก็ไถกลบนะมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะอีกเยอะแยะมากมายนะในความดีงามของเขานะครับ แต่ทีนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าปลูกต้นไม้เนี่ย ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ยถือว่ามันเป็นศัตรูกับต้นไม้นะครับก็คือมันจะขึ้นไปมัดไปตรึงนะครับ และนี่ก็คือ ทั้งประโยชน์ ทั้งโทษ แน่นอนครับมันเป็นสัจธรรม
เอาละครับพี่น้องครับ หากพี่น้องท่านไหนสนใจ ที่อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ถั่วชนิดนี้ ไปปลูกเพื่อเป็น พืชคลุมดินครับ เขามีอีกชื่อหนึ่งว่า ถั่ว ผีเสื้อครับผมได้ปักตะกร้าไว้ให้พี่น้องแล้ว ลองกดตะกร้าเพื่อเข้าไปชมสินค้าดูก่อนก็ได้ครับผม
ก็ถือว่าอย่างที่ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็มีทั้งคุณและโทษนะ <laughs> ถ้าหากว่าเราเนี่ย รู้ในความที่มันเป็นคุณนะครับ เราก็ปาไปจัดการ นะสามารถที่จะ ทำประโยชน์ได้นะครับ และในความที่มันเป็นโทษนะเราก็ต้องหาวิธีจัดการเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในหลายคลิปนะ ว่าบางครั้งบางทีนะบางสิ่งบางอย่างผมเองก็อาจจะ ไม่ได้รู้จักสักทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ก็สามารถจะพูดคุยในคอมเมนต์กันมาได้นะครับ พี่น้องที่ อยากจะ แนะนำหรือว่า อยากจะถามในสิ่งที่ เป็นเกี่ยวกับการเกษตรในเชิงประสบการณ์นะครับนะ พี่น้องที่มี ความรู้ทางด้านวิชาการก็สามารถจะมาแลกเปลี่ยนนะเพราะว่าผมเนี่ยก็จะถ่าย คลิปในเชิงมุมมองให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือ เพลลิสสาระก็ดี พื้นบ้านนะครับนะ ในตอน พืชมหัศจรรย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ